ก็คือ ทำขึ้นเล่นๆแหละทำไลฟ์เล่นๆปกติก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอก ก็คือ วันนี้ เมื่อคืนมีลูกค้าประจำที่เขาเคยสั่งสินค้าแล้วนะอยู่ต่างรัฐเขาส่ง ข้อความมาไว้หลังบ้าน ก็คือสินค้าเนี่ยที่ข้างหลังเนี่ยไม่เยอะหรอกแต่ก็คือเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆเอาหิ้วกลับมาด้วยตอนกลับเมืองไทย แล้วก็ มีลูกค้า เขาทำงานเป็น massage therapist ของรัฐอื่นนะ เขาก็จะ เห็นลงขายคือสินค้าพวกเนี้ย ไม่ค่อยได้เอาไปขาย ตามงานหรือตามวัดอะไรนี้นะคะตามงานวัดไทยต่างๆตามเทศกาลอะไรต่างๆไม่ค่อยได้ไป ก็เลย ลงขายใน Facebook Marketplace นะคะ ก็ได้ขายนะไม่ใช่ได้ขายแค่คนไทย ขายให้ฝรั่ง คนลาว ฝรั่งวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็เข้ามาซื้อนะแต่ก็คือขายใน Facebook Marketplace นั่นแหละ แล้วทีนี้โอ้เดี๋ยวนะขอไปยืนฝั่งโน้นนะปวดขา นั่งเลยแล้วกัน ก็คือ แรกๆเลยคือกลับเมืองไทยใช่ไหมคะก็ ไปเอาพวกนี้แหละค่ะเป็นกางเกงพวกเนี้ย นี่นะคะ เอากางเกงพวกนี้แหละ กางเกงม้งพวกนี้ค่ะโพสต์ขาย โพสต์ลงใน Facebook Marketplace นะ แล้ว มีลูกค้าฝรั่ง เข้ามาถามว่าจะซื้อนะเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ฉันกลับก่อนตอนนี้ฉันยังอยู่ที่เมืองไทยฉันกลับก่อนเดี๋ยวฉันหิ้วไปเดี๋ยวฉันจะเอาไปขายนะแล้วฉันจะบอกเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอมาถึงเราก็เรามาถึงแล้วนะอะไรเงี้ย ก็ได้ขายอะนะคะแล้วทีนี้ก็เลย ก็เอามาเยอะอยู่นั่นแหละ แล้ว ก็ได้ขายมาเรื่อยๆนะก็มีฝรั่งนะฝรั่งส่วนมากก็คือ ฝรั่งเขาตัวสูงใช่ไหมเขาตัวสูงเขาก็จะใส่คือสูงตั้งแต่160 160ขึ้นไปอะนะคะก็ใส่ได้นะ อย่างลูกสาวสูง165หรือ167นี่แหละเขาใส่พอดีนะคะอยู่ใน จะมีดูอยู่ใน Facebook Marketplace นะ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ยังไงดี วันนี้ก็ อันนี้ก็คือเขาก็ลูกค้าคนเก่าเขาก็สั่งมาอีกนั่นแหละ ที่ว่าเขาเป็น เอ๊ะเดี๋ยวนะ ขอเปิดดูก่อน เผื่อมีใครทักเข้ามา เอายังไงดี ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ขายตัวเท่าไหร่ ขายตัวเท่าไหร่ทักมาถามเดี๋ยวบอก คือลูกค้าคนเนี้ย เขาอยู่อีกรัฐหนึ่ง เขาเจอใน Marketplace นั่นแหละ เขาก็เลยสั่งซื้อมา เอาไปใส่ทำงาน เอาไปใส่ทำงานนวดนะ เขาเป็น massage therapist นะคะ massage therapist massage ที่อเมริกาถ้า นวดเป็นจากไทยมา ไม่สามารถทำงานได้นะ เพราะว่ามันจะไม่ถูกกฎหมาย จะต้องไปเรียนที่โรงเรียน แล้วก็จะต้องสอบ license ของ state นั้นๆนะคะ ถึงจะทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายนะ แล้วรายได้ของ massage therapist ที่นี่นะ ที่อเมริกา รายได้ดีมาก รายได้ของที่นี่นะคะ ถ้าตามสปาใหญ่ๆนะคะ เขาก็จะคิดชั่วโมงละ อย่างสปาดังๆของในอเมริกานี่นะ เขาจะคิดละชั่วโมงละ125 เหรียญเลยนะคะ ตอนนี้ ก็แต่ว่าถ้าเป็นร้านนวดคนไทยก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ก็ไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่รัฐก็ไม่เหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้า อันนี้ส่งให้ลูกค้าวันจันทร์นะคะ ใครแวะเข้ามาก็ทักทายได้นะคะ มีคำถามอะไรถามได้นะ เอวจัมใส่ได้ถึง 45 50 ยืดได้ถึงประมาณ 60 60 60 เซ60 นิ้วนะเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าจะไม่ไลฟ์มันก็จะปล่อยเวลาไปว่างๆใช่ไหมไลฟ์ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ จัดของให้เขาไลฟ์ดีกว่า อันนี้ก็คือ ถ้าสั่งครบ100ส่งให้ฟรีนะเนี่ย ทักทายเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าประจำเคยสั่งมาครั้งหนึ่งแล้ว เขาสั่ง5ตัวคราวที่แล้ว สั่งมาอีกก็ต้อง ตรวจความเรียบร้อยนะคะ ส่วนพวกนี้นะคะจะเป็น ผ้าถุง ผ้าสิ้นจกลาวนะคะ จะเป็นจกลาวแบบสั้น จะเป็นจกลาวแบบสั้น จะไม่มี พวกเนี้ย จะไม่มีซับในนะคะ จะไม่มีซับใน สนใจก็สั่งมาได้ มีหลายแบบหลายลาย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยใส่ไปวัดที่นี่อ่ะ ส่วนมากที่นี่เขาก็ใส่ออกตามไปงานวัดกัน ไปวัด อันนี้ผ้าสิ้นจกลาวแบบยาวสวยไหม ผ้าสิ้นจกนี่จะไม่มีซับในนะคะ ไม่เคยไลฟ์เลยนะเนี่ย ไม่เคยไลฟ์แบบนี้เลยนะเนี่ย นี่ก็ดีเหมือนกัน ตัวนี้สวยนะสีม่วงเนี่ย สวยทุกตัวนั่นแหละ แต่แล้วแต่ใครจะชอบนะ อันนี้ก็คือใส่ โทรศัพท์ iPhone ได้พอดีนะ ใส่ iPhone ได้พอดี แล้วก็ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าอีกแบบหนึ่งก็จะมี2แบบ แต่ไซส์เท่ากันนั่นแหละ ไซส์เท่ากันนะคะ ใส่ iPhone ได้ นี่แหละค่ะ รายได้แบบ เล็กๆน้อยๆนะ คือ เขาก็ไม่บูดไม่เน่าไม่เสียนะ ว่างๆก็ขาย มีใครทักมาก็ขาย อันนี้คือเขาสั่ง3ตัวเขาเนี่ย สงสัยกำลังดูในอัลบั้มรูปอยู่มั้งว่าจะสั่งอะไรเพิ่มนี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นผ้าซิ่นไทยลื้อนะคะ อันเนี้ยผ้าซิ่นไทยลื้อ เขาจะมีซับในให้แบบเนี้ย แล้วเอว จริงๆแล้วมันก็ใส่ได้กันทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าให้ตะขอ จะมีตะขอให้3จุด แล้วก็เอาไปเย็บเอง สวยนะ อันเนี้ย เรียบหรูดูดีนะคะ สีเทา ไม่ใช่สีเทาสิ สีเงินสีคล้ายๆ silver สวย สวยๆนะเนี่ย แล้วก็จะมี ผ้าถุงสีขาวนะคะ เอาไว้ใส่เวลาใครอยากใส่สีขาว ไปวันอะไรที่วัดอะไรนี้นะ แล้วก็ สีดำ มี2ลาย อะไรอีกนะ กระโปรงจีบรอบ มี2สีนะคะ แล้วก็ เขาจะมีเอวจัม เอวจัมแบบนี้ ใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะเนี่ย สวย ที่ซื้อมาก็คือ ตัวเองก็ชอบนั่นแหละ <laughs> ตัวเองซื้อมาตัวเองชอบ ใส่ได้ด้วย อันนี้ ใส่เดินแบบชิคๆสวยดี กางเกงช้างไม่น่ารอดนะคะเกงช้างตัวละ15เหรียญ ตัวใหญ่ๆคนตัวใหญ่ๆใส่ได้นะ อันนี้ก็คือ กางเกงม้ง ซัมเมอร์นี่ใส่สบายสูง160ขึ้นไปใส่ได้อย่างสวยนะคะแต่ว่าถ้าแบบ คือต่ำกว่า160สูงต่ำกว่า160เซนนี่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะเขาจะดูไม่เท่าไหร่อ่ะในสายตานะก็จะแนะนำแบบ160คนที่สูง160ขึ้นไปนะคะใส่แล้วสวยมาก มีหลายสีหลายแบบนะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นกางเกง ไอ้กระโปรง หางม้าจีบรอบ ทุกอย่างส่วนมากก็คือเอวจำนะคะเพราะว่าเขาจะใส่ได้ทุกแนวใส่ได้ทุกคน คลิปนี้นานหรือยัง เพิ่งจะ กี่นาทีเนี่ย จัดของก่อน จัดของให้เขาก่อน ศาสตร์เนี่ยค่ะ วันหยุดที่ไม่ได้หยุด ก็หยุดนะ พูดถึง ทำแป๊บเดียวอันเนี้ย ไม่นานค่ะ สามตัว สามตัว ให้ทายว่าเท่าไหร่ แล้วค่าส่งเท่าไหร่นะฮะ ใส่ซองบับเบิ้ล นานหรือยัง แต่ตอนนี้เขากำลังเลือกอยู่ เขาอาจจะเอาเพิ่มก็ได้นะ พูดถึงอะ เขาอาจจะอยากเอาเพิ่ม เพราะว่า กางเกงมันตัวละ 35 เหรียญ กางเกงตัวละ 35 นะคะ แล้วก็ถ้าสั่งถึง 100 เหรียญเนี่ย 100 เหรียญก็ส่งให้ฟรีแหละ เพราะว่าอันเนี้ยแค่ 10 เหรียญนะคะ บับเบิ้ลนี่ 10 เหรียญ น่าจะ 10 เหรียญ 11 เหรียญสักอย่างนี่แหละ เราก็ส่งให้ฟรีแหละ แต่กางเกงอะตัวละ 35 เขาจ่ายมา 105 เหรียญใช่ไหม เราก็ส่งฟรี แต่ถ้าเขาเอาอะไรเพิ่มอีก เราก็เป็นใส่เป็นกล่อง กล่องก็จะตีไป 18 เหรียญ กล่องก็ตีไป 18 เหรียญนะ ใส่กล่องก็จะใส่ได้เยอะกว่านี้ 18 เหรียญ ก็ฟรี นี่ค่ะ ปิดง่ายๆนะ ปิดลง ปิดชื่อ แต่รอเขาก่อน รอก่อน วันจันทร์ถึงจะส่ง เดี๋ยวเขาคงสั่งมาเพิ่ม ถ้าเขาสั่งมาเพิ่มก็ใส่อีกกล่องหนึ่ง อันนี้เต็มแล้ว ได้แค่นี้ส่งฟรี ก็ถ้าเผื่อเขาสั่งแค่นี้มัน 105 เหรียญใช่ไหม เราส่งฟรีตีซะ 10 เหรียญ 11 เหรียญแล้วกัน ตีซะ 10 เหรียญอะ เราก็ได้เท่าไหร่ 95 ใช่ไหม มัน 105 เหรียญใช่ไหม มัน105เหรียญ ค่าส่ง10เหรียญ เราก็เหลือ95ใช่ไหม ถ้าเป็น11เราก็เหลือ94เหรียญ สำหรับกางเกง3ตัว ทุกวันนี้1เหรียญ1ดอลลาร์ US ก็คือ36บาทไทย ก็คูณเอาไป ตีซะ ถ้าตีว่า100เหรียญ ถ้ามัน30บาทไทยใช่ไหม ถ้า1เหรียญ30บาทไทย ก็ตีซะ 3,000 นะคะ จริงๆมัน90กว่าเหรียญใช่ไหม แล้วมัน36ตีซะกางเกงม้งตัวละ 1,000 บาท 3,000 ก็94เหรียญคูณ36ได้เท่าไหร่อ่ะ เม้นบอกกันด้วยนะคะ เพราะว่าใช้อีกเครื่องหนึ่งดูว่ามีใครทักมาบ้าง สั่งซื้อกันได้นะคะ ทักมา คอมเมนต์มา ถ้าเผื่อดูอยู่ในอเมริกานะ แต่ถ้าดูจากเมืองไทยก็ที่บ้านที่เมืองไทยก็ขายปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าบองครัวยายจีน สั่งได้ ถ้าเมืองไทยก็จะส่งคิดค่าส่งของแฟลตนะคะ คิดค่าส่ง คิดค่าส่งตามจริงอันนั้นนะไม่ได้ส่งให้ฟรี แต่อันนี้คือจะส่งแบบนี้ ไม่ได้ขอเธอมาอยู่กับฉัน ดูอยู่รัฐอื่นในอเมริกาก็ทักมาได้นะคะ สั่งสินค้าครบ100ส่งให้ฟรี มีอะไรก็ดูใน Facebook ได้นะคะ ดูในลิงก์หน้าอยู่ข้างหลังอยู่ใน YouTube นี่แหละค่ะ ก็ดูได้ว่า Facebook อะไรสั่งมาได้นะ สั่งของ กี่นาทีแล้วเนี่ย เราแชทกันมากี่นาทีแล้ว อ๋อ20กว่าแล้วคลิปนี้แชทนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าอยากจะทำเล่นๆ ส่งของเล่นๆ แล้วมีพวกเครื่องปรุงอาหารสำเร็จรูป มีปลาร้าบองครัวยายจีน มีแบบสุกแบบดิบ มีแบบแมงดาอะไรอย่างนี้นะคะ มียาหม่อง มีอะไรต่างๆด้วย ก็ทักมาได้สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือ มีแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปิดตรงไหนเนาะ